หลังจากนั้นทั้งปอเนาะและดาติกาปอเนาะก็คือโรงเรียนประถมดาติกาก็คือตั้งแต่อนุบาล และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในชายแดนใต้ก็มีสภาพเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อร้ายแหล่งบ่มเพาะเปลี่ยนเยาวชนไทยมุสลิมให้กลายเป็นเยาวชนมาลายูมุสลิมที่จงเกลียดจงชังแผ่นดินไทยเกลียดสถาบันพระมหากษัตริย์เกลียดพระเกลียดชาวพุทธปลูกฝังว่าชาวไทยคือผู้รุกรานเป็นพวกกาเฟที่โหดร้ายที่ทำลายเผ่าพันธุ์มาลายูยึดแผ่นดินมาลายูใช้โรงเรียนดาติกาและปอเนาะทั้ง4จังหวัดชายแดนใต้เกือบทุกโรงเนี่ยบ่มเพาะความรู้สึกเหล่านี้ให้กับเยาวชนทำให้เยาวชนมาลายูรุ่นแล้วรุ่นเล่าจำนวนหลายแสนคนมีความคิดเป็นศัตรูกับคนไทยและรัฐบาลไทยศาสนาพุทธทหารไทยรวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์เด็กเหล่านั้นถูกฝังชิปของความเข้าใจผิดต่อคนไทยเพื่อนร่วมชาติ รุ่นแล้วรุ่นเล่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบล้านคนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เพราะปลูกฝังให้เกลียดชังกันมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีท่านผู้ชมลองนึกภาพและคำนวณดูว่าเด็กเยาวชนจำนวนเท่าไหร่ที่จบมาจากปอเนาะเด็กเยาวชนมาลายูที่เรียนปอเนาะและเอกชนสอนศาสนาไม่ได้มีเฉพาะเด็กในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับท่านผู้ชมแต่มีเยาวชนมุสลิมจากภาคเหนือกลางและทั่วประเทศมาเรียนที่ชายแดนใต้เป็นการรวมศูนย์กลางของการบ่มเพาะ เผยแผ่ความเชื่อที่ผิดๆจงใจยัดเยียดใส่สมองเด็กมุสลิมทั้งประเทศกันเลยทีเดียว เจ็บปวดไหมครับท่านผู้ชม เอางบของเรา มายุให้เด็กเยาวชนมุสลิมเกลียดคนไทยคนพุทธกันทั่วประเทศเลย เด็กเหล่านั้นเมื่อจบระดับมัธยมจากปอเนาะและโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนไปไหนครับส่วนหนึ่งก็คัดไปเรียนที่ตะวันออกกลางเรียนประกอบอาวุธวัตถุระเบิดก่อวินาศกรรมจบแล้วก็เดินทางมาปฏิบัติงานในชายแดนใต้อย่างต่อเนื่องผลผลิตจากปอเนาะและดาติกา ส่วนหนึ่งก็เรียนต่อในประเทศตามโควต้าที่ได้รับตามพรบอิสลามหลายฉบับในทุกๆมหาลัยที่เข้าร่วมโครงการที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วไทยส่วนหนึ่งไปนอกอีกส่วนหนึ่งก็เรียนในมหาลัยทั่วไทยทั่วทุกภูมิภาคเลย เมื่อจบแล้วเด็กเหล่านั้นส่วนหนึ่งก็เข้ารับราชการในทุกกระทรวงทบวงกรมทุกหน่วยงานราชการทุกเหล่าทัพตามโควต้าและสิทธิพิเศษที่ได้รับมาครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ถึงมีมุสลิมเต็มทุกกระทรวงทุกหน่วยงานราชการส่งผลให้มีมุสลิมมาลายูอยู่ในระบบหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานทุกจังหวัดและไต่เต้าขึ้นเป็นระดับหัวหน้างานเพื่อควบคุมองค์กรหรือหน่วยงานราชการนั้นๆภายใต้อุดมการณ์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อคนไทย เยาวชนอีกส่วนหนึ่งเมื่อจบจากปอเนาะและโรงเรียนสอนศาสนา อิสลาม เมื่อจบมาก็กระจายไปทำมาหากินในทุกๆจังหวัดทั่วไทยและมีเงินทุนในการย้ายถิ่นไปตั้งรกรากในถิ่นชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือและไปแต่งงานกับชาวพุทธไปขยายประชากรมุสลิมไปสร้างอิทธิพลผ่านการเลือกตั้งผู้ใหญ่กำนันนายกอบตนายกเทศมนตรีสสสวเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรมุสลิมให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดให้มีอิทธิพลมากที่สุดให้มีสสเข้าสภามากที่สุดครับท่านผู้ชม